ได้เวลาเดินทางอีกแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็หยุดละ ทำงานอีกวันหนึ่ง ขณะนี้เวลา หกโมงสามสิบห้า เวลากำลังพอดีเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ วันนี้เดี๋ยว ไม่ทานข้าวเช้านะครับ เดี๋ยวเอา ปาท่องโก๋ ไปกินกับกาแฟดีกว่า ปาท่องโก๋กับกาแฟ โอ้โห น้ำหอม น้ำหอมมาจากไหนเนาะ ขอปิดชิวหน้าก่อน ผมนี่ไม่ค่อยถูกกับน้ำหอม กลิ่นแรงๆนะ ไม่รู้เป็นไร เวียนหน้าขึ้นมาทันทีเลย แต่พูดถึงว่าน้ำหอมมันก็ดีกว่าเหม็นนะ <laughs> ดีกว่าเหม็นกลิ่นตัวนะ แต่ถ้าแรงไปมันก็ เวียนหน้าเหมือนกัน เขาจะมาขายไหมเนาะวันนี้ เดี๋ยวไป ร้านที่คิดคิดว่า คิดว่าปาท่องโก๋อร่อยที่สุดในแถบนี้แล้วกัน เออ ก่อน ถ้าเขาไม่ขายก็ค่อย เลี้ยวกลับมาตลาด เช้าข้างเซเว่นที่เราเคยมาประจำอีกรอบหนึ่ง เพราะผมก็ไม่ถือว่ามันสายเท่าไหร่ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า อ่า มาอยู่ มีแต่ซาลาเปา
สามสิบสองบาทค่ะ
เอา
มีอะไรบ้างคะ
เอาเปาสิบบาทครับผม
ครับผม
สิบบาทพอแล้วหกตัวก็เยอะแล้ว
เอากาแฟสอง
ตอนแรกว่าจะซื้อ ยี่สิบบาท เห็นของเขาแล้วตกใจเลย มัน สามตัวห้าบาท ถ้าเอายี่สิบบาท สิบสองตัว สิบสองตัวโอ้ใครไปกินหมด ก็เลยนี่แหละพอ แค่ สิบบาท สิบบาทก็ หกตัว หกตัวกินกาแฟก็ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้เลยถ้ากินเล่นนะหมดอยู่นะพูดถึงว่าถ้าถ้าแบบกินจริงจังนะ ถือว่าเยอะนะครับผมปลาทั้งอ่าซาลาเปาหกตัว วันนี้วิ่ง เส้นทางหลักช่วงนี้วิ่งในเส้นทางหลักเลย อ่าตรงนี้โล่งนี่ไงครับที่ผมบอกเอาไว้เห็นปะ อย่างเงี้ยถ้ามีรถยนต์คันหนึ่งมา จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ทุกคันจะเลี้ยวซ้ายก็คือจบเลยครับผม เพราะว่ารถคันนี้เขาไม่ เขาไม่ได้หลบทางให้เขาจะไปตรง ก็ตามนั้น ดีเรารถมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้นะถ้าเป็นรถยนต์ก็ น่าจะติดยาวไปถึงปั๊มนั่นแหละ ถ้าเป็นตอนเจ็ดโมงนะแบบเนี้ย ถึงบอกว่ามันนานาจิตตังเนาะ ต่างคนต่างคิด เขาก็คงจะคิดว่ามันไม่ได้ห้ามจอดนะมันเป็นจุดที่จอดรอข้ามอยู่แล้ว ข้ามไฟแดงนะ บางคนก็จะว่าเอ้ย มันไม่เลี้ยวซ้ายออกมาแล้วมายูเทิร์นอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่า บางทีมัน control ไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ผิดนะแต่ผมหมายถึงว่าถ้าถ้าเป็นตัวผมนะผมก็จะมองว่า อ่ารถที่ติดข้างหลังเยอะน่ะถ้าผมออกคนหนึ่งอ่ะเขาจะโล่งกันหมดเลยเขาจะได้ไปทำงานไวขึ้นเขาจะอะไรทุกอย่าง เป็นผลดีกับคนอื่นหมดเลยเออเพียงแค่เราเออเราเรียกว่าเราเสียสละแล้วกันอืม ใช้ใช้คำว่าเราเสียสละมันจะได้ไม่ดูแบบแปลกๆเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่จุดที่เขาเขาไม่ได้บอกว่าห้ามจอดคือเขาจอดได้เขามีสิทธิ์ที่จอดมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันมันอยู่ที่ตัวบุคคลซะมากกว่าว่า เขาสิทธิ์ที่เขามีเขาจะทำเขาจะใช้หรือเปล่า บางคนอาจจะใช้บางคนอาจจะไม่ใช้มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะแต่สำหรับผมถ้าผมอ่า ถ้าเป็นผมผมก็จะหลบเพราะว่า อ่าคนที่มี ส่วนที่จะได้จากสิ่งนี้มันเยอะกว่า อืม ถ้าผมจอดอยู่ตรงนั้นผมคนเดียวที่ได้ แต่ถ้าผมหลบออก ออกซ้ายไปเลยมายูเทิร์นเอาก็ได้ คนที่จะได้คือคนที่มาแบบเยอะมาก เนี่ย อาจจะเป็นหนึ่งต่อร้อยคันก็ได้ เออกำลังจะไฟแดงแล้ว ไฟแดงจนได้ ไม่เป็นไรเราได้อยู่หน้าสุด นี่ก็ถือว่า มาไม่เช้ามากไม่สายมากกำลังพอดี ออกมาหกโมงสามสิบห้า รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมว่า ก็ถือว่าสบายๆอยู่ ขยับไปได้แล้ว รถรับส่งนักเรียน เทศบาลนครแหลมฉบังเอ๊ะทำไม ทำไมวิ่งมาข้างในนี้ อืมหรือป้องกันรถติด ก็ไม่น่าใช่ในนี้เป็นนิคม เออแปลกมากเลย แปลกมากว่าทำไมถึงเข้ามาในนี้ หกโมงกว่าโห เด็กน้อยในยุคทุกวันนี้แตกต่างจากยุคก่อนมากเลยนะ บางบางบางอย่างความสะดวกสบายเขาก็เยอะกว่านะแต่ว่าบางสิ่ง เขา ต้องเปลี่ยนแปลงมากกว่าเราเออ เราอย่าคิดแต่ว่าคน Gen Z นี่คือแบบ โชคดีมีทุกอย่างแล้วอืมเขาทำทุกอย่างไปให้แล้วมันมันแตกต่างกันนะ อย่างเอาเป็นเด็กเลย เมื่อก่อนเรานี่คือเป็นเด็กนี่คือแบบโหตื่นสายได้อะ ส่วนมากเราก็จะเรียนโรงเรียนใกล้ๆหรืออะไรเงี้ยอืม เอาง่ายเราตามมีตามเกิดอ่ะอืมแล้วก็จะไปโรงเรียนได้ใกล้ๆแล้วก็ไม่ต้องตื่นแบบแต่เช้า แต่เด็กทุกวันนี้คือ บางครั้ง พ่อแม่อยากให้เรียนที่ดีๆ เพราะเพื่ออนาคตที่ดีซึ่งสำหรับผมแล้วแต่บุคคลนะ แล้วแต่บุคคล พอ ที่โรงเรียนอาจจะอยู่ไกลเด็กต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งอาบน้ำรถรับส่งมารับตอนหกโมงตรงนี้ โหน่าสงสารมากเลย ผมเป็นเด็กบ้านนอกนะ บ้านก็อยู่ห่างโรงเรียนประมาณถ้าประถมนะ ประมาณสัก สาม สามสี่กิโลมั้งประมาณนั้นแหละ เดินไปโรงเรียนนะครับ ได้ปั่นจักรยานไปตอนอยู่ป ห้า ปั่นจักรยานไปกับน้องสาวน้องสาวซ้อนท้าย นั่น เราตื่นเราตื่นสายได้เรา ปั่นจักรยานไปเองเราอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแต่เด็กทุกวันนี้บางทีแบบ อยู่ไกลมาก คือพ่อแม่อยากให้เรียนโรงเรียนที่ดีๆซึ่งโรงเรียนที่ดีมันก็มันก็อาจจะดีแหละนะแต่จะอยู่ที่เด็กด้วย แต่ว่าการที่เขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อ มาใช้ชีวิตแบบนี้มัน หนักเกินไปสำหรับเขาผมคิดว่านะ โอเคครับผมก็บ่นประมาณนี้แหละได้เวลาไปรับประทานอาหารละ ถึงบริษัทแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็แจ้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ